แต่ว่า
คุณนุกครับ
ผมน้องๆเขามอบของขวัญมาเหลือผมครับ
อ้าว
เหลือผม
มีเซอร์ไพรส์พิเศษครับ
คือ
ยังไงครับคุณนุกครับ
จริงๆจริงๆทุกๆปีอยากจะบอกว่า นุกไม่มีของขวัญให้ปายเพราะว่าส่วนมากปายเขาจะก็
เอาละ
ปายเขาน่าจะมีพี่ๆ FC ที่ มอบให้เยอะแล้ว แล้วก็ เขาก็มีความสุขในชีวิตของเขามากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย นุกก็เลยไม่รู้ว่าจะต้อง ในทุกๆปีนุกก็แค่อวยพรต่อหน้าเขา แล้วก็ เราก็สู้ไปด้วยกันตลอด แต่ปีนี้ก็ไม่ได้มีของที่มีมูลค่าหรืออะไรมากมาย จะเป็นกล่องที่เล็กๆที่ตั้งใจจะมอบให้ ครับ เป็นกล่องเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แค่คำว่า ถึงปลายๆอายุ 27 ปีแล้ว เป็นแค่กล่องที่ไม่ได้มีมูลค่าแพงอะไรมากมาย แล้วก็ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับพี่ๆแต่ว่า ขอเปิดพี่
เปิดได้ไหมฮะเปิดได้ไหมฮะ
น็อตเปิดเลยครับ
เอาไม่มีความลับนะหนึ่งสอง
ครับไม่มี นี่ครับ
เอียงนิดนึง
คือนี่อันนี้ยังนิดนึงครับ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นครับ ทุกคนไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่ก็เปรียบเสมือนตัวนุกเองครับ มอบให้กับเพื่อนคนนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับทุกคนครับ ทุกคนจะเห็นปิงปอง ที่อยู่ในนี้ไหม นุกกับปายจะอยู่ด้วยกันในทุกๆโมเมนต์ทุกๆความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นโกรธ ร้องไห้โกรธก็อยู่ด้วยกันร้องไห้เราก็อยู่ด้วยกัน ไม่สบายเราก็อยู่ด้วยกัน อันนี้นุกวาดเองนะครับ แล้วก็แม้แต่นอนหลับในบางครั้งอยู่บนรถตู้เราก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็ยิ้มมีความสุขมากๆ ก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีความรักที่พี่ๆ FC มอบให้กับพวกเราเราก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีข้างในนี้ครับ สามารถอาจจะเปิดได้ มันอาจจะทับหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นโอ้ยมือสั่น <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นปลายเป็นปลายนะครับ เป็นวานอยู่ในนี้ อันนี้คือผมเองครับ เป็น ฉลามเพราะว่า เรา สู้มาด้วยกันครับทุกคน เป็นเพื่อนที่นุกรักมากๆที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็อยู่ในนี้ก็ยังมีปิงปองลูกสีขาวครับ เป็นสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งยังยืนยันคำเดิมครับว่าอยากใช้ปลายมีแต่รอยยิ้ม ต่อจากนี้แล้วก็ตลอดไปขอให้เป็นรอยยิ้มให้กับ เพื่อนให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนในบ้านสิงห์แล้วก็ให้กับพี่ๆ FC ทุกคนครับ อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายแต่ว่าตั้งใจทำให้เพื่อนคนนี้ครับ แล้วก็ตั้งใจอวยพรให้เพื่อนคนนี้ครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ปรบมือให้นุกธนดลหน่อยครับ โอ้ ไม่เคยเห็น moment น่ารักน่ารักแบบนี้เลย
ครับ
นุกทำเองหมายถึงว่า handmade อ่ะ
ใช่
โอ้พิเศษมากกว่านี้นะครับ
นุกถ่ายคลิปไว้อยู่ตอนนั่งทำนุกถ่ายคลิปไว้อยู่ ครับ เราต้อง
โอเคครับพนมมือไปครับเชิญครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปก็นั่งคอยช่วยด้วยน่ารักมากครับพี่ป๊อป